สวัสดีฮะทุกคนเราก็ยังคงยังอยู่กันในเกม Anime Defender กันอีกเช่นเคยนะฮะ มันยังเหลืออีกหนึ่งตัวที่เรายังไม่ได้ทำการเล่น Muscular Sorcerer ถ้าดูแค่หน้าตาคิดว่ามาจากเรื่องอะไร นี่คือหน้าตาของ Muscular Sorcerer ดูแค่หน้าตาทรงผมที่ตั้ง อาวุธสองข้างที่เขาถือ มีอะไรที่บอกใบ้เราได้บ้างว่าเขาคือใครจากอนิเมะเรื่องอะไร เท่าที่เรามองดูนะ เขามีแผลที่ดวงตาทุกคน เห็นปะมีอยู่ สามสี่ เส้น พอจะคุ้นๆแล้วใช่ไหมฮะ มีอยู่คนคนหนึ่งที่มีแผลรอบดวงตาพันนี้เหมือนกัน ด้วยการที่อาจจะมีการหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์บางทีเขาอาจจะเป็นคนคนนั้น คนคนนั้นก็คือ ไม่ใช่แชงคูดแน่นอนนะทุกคน <laughs> คำใบ้อีกอย่างหนึ่งก็คือเขามาจากอนิเมะจูจุสึไคเซนเหมือนกันฟูจิงุโระเมงุมิตัวก่อนหน้าเด๊ะๆเลย เขาก็คือฟูจิงุโระโทจินั่นเอง พ่อของเมงุมิอ่ะ แต่คือหน้าตาในอนิเมะเขาเป็นแบบนี้นะทุกคนพ่อจะร่ำพ่อจะดูดี แล้วทำไมในเกมมันเรียกลิขสิทธิ์ซะเป็นอย่างเงี้ยฮะ ร่างธรรมดาอาจจะยังไม่เป็นโทจิไง ถ้าเราอีโวเขาอาจจะเป็นโทจิก็ได้ อีโวใช่อะไรอ่ะ อ๋อฮะดาก็เหรอ แล้วเราก็มีของบอสด้วยไปอ่ะเสร็จแล้วลืมไปว่ามันไม่ได้มีแอนิเมชันเดี๋ยวขอเช็ค stat ดั้งเดิมเราก่อนแป๊บนะฮะ stat ดั้งเดิมของเราคือ B บวก A ลบแล้วก็ E ถ้าเกิดเรา evo มันก็จะขึ้นไป น่าจะดวงนะ เอาละนะฮะทุกคน เอาไป เรียบร้อยฮะ ชื่อเปลี่ยนเป็น Muscular Sorcerer เหมือนเดิมอะแต่เขาไม่คำตำหลังนะ อันนี้อ่านว่าอะไร Enhance เหรอ ปรับปรุงหรือมั้ง ถ้าเกิดแปลภาษาไทยได้ไหมเขาว่าปรับปรุง แล้วทำไม อ้าว stat เราเหมือนเดิมเลย มันพวกอะไรกันนะ โอ้ เปลี่ยนนี่นะกลายเป็น A บวก A นั่นได้ A มาสองอันเลย แล้วก็ B ลบ Y เขาไม่มีสปายให้เราเปลี่ยนแฮะเหมือนโทจิไหมฮะทุกคนทีนี้ ไม่เหมือนเหรอ ไม่เหมือนก็ไม่เป็นไร นี่ไงโทจิ นี่เลยของแท้คือคนนี้ หน้าตาคนเป็นแบบนี้เลย นี่แล้วทำไมพวกนี้มันออร่ากันแบบสะพรึงขนาดนั้นนะว้าวนั่นโกโจหรือเปล่า ว้าว ตาแดงแวบๆเลยทำไมอ่ะทำไมมันดูเท่ขนาดนั้นนะอยากได้โกโจบ้างฮะ เราเสียไปเยอะก็ยังไม่ได้จับแขนโกโจแม้แต่ข้างเดียว <laughs> เอาละฮะทุกคน ในเมื่อเราทำการ อีโว เจ้าโทจิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเอาไปลงด่าน Infinity ละกัน จริงๆ เราอยากจะพาไปลงด่าน Snowy Wood นะฮะ แต่มันลงไม่ได้อะไม่ใช่ว่าโทจิไม่ชนะเลยนะ แต่ถ้าเกิดเอาโทจิไปแค่ตัวเดียวอะมันไม่ผ่านแน่ๆ เพราะ Snowy Wood มันมีตัวบินอยู่ด้วยฮะ และโทจิเรามันรู้สึกว่ามันจะไม่ตีตัวบินนะ ใช่เนี่ยไม่ตีตัวบิน ตัวที่ตีตัวบินต้องมีคำว่าไฮบริดอะอย่างเช่นตัวโดนัทวอริเออร์เนี่ยเห็นปะมีคำว่าไฮบริดอันนี้จะตีตัวบินได้ แต่โทจิมันไม่มีคำนั้นก็หมายความว่าเขาตีตัวบินไม่ได้นะฮะ ส่วนในด้านเลเวลในตอนนี้โทจิของเราเลเวลหกสิบห้าแล้วนะฮะโหดเอาเรื่องนะ เราก็เลยต้องไปด่านเก่ากันก่อนนะฮะ ก็คือ Swordman Dojo นั่นเอง ในครั้งที่แล้วเราไปได้ประมาณ ห้าสิบเก้า wave เรามาดูกันว่าสถิติที่คนลูกทำเอาไว้จะโดนคนพ่อโค่นลงหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เพราะโทจิเอาตรงๆเลยคือเอาไม่เคยเล่นอ่ะ <laughs> มีเก็บไว้ในคลังเฉยๆแต่เรามีความรู้สึกว่ามันไม่โดนใจ ในเมื่อมีแล้วก็เอามาลองดูหน่อยว่ามันเก่งหรือเปล่า อันนี้ อ๋ออะไรสินะ Chain Dagger พี่ปาโซ่เหรอ ดีนะที่พี่ปาโซ่ ว้าว แต่ว่า damage เดียววะเนี่ย oh my god เกิดปัญหาแล้วไงเราว่าเราขออัพก่อนได้ปะเอ่อถ้าอัพเข้าไปอีกครั้งนึงจะกลายเป็น Chain Dagger Duo นะฮะ อ่ะ ลองดูเผื่อมันจะเป็นแบบ เอ แอล อี โอเคเป็น เอ แอล อี แล้ว เกือบตายแล้วไหมเรา นี่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ เอ แอล อี แล้วก็งานนี้เสร็จแน่นอนฮะได้ damage เท่าไหร่เนี่ย damage สามพันหกร้อยแก่เจ้าพวกนี้ที่เลือดมีแค่เก้าร้อยเองพอไหวอยู่สิ่งเดียวคือเมื่อกี้มันไม่ เอ แอล อี นี่แหละ โอ้โหหน้าแรกแม่งเป็น damage เดียวเสียวว่าทำไมมันมีทรงมันจะไม่รอดสามสิบ wave ถึงไหมฮะนี่เพิ่ง wave เก้าเองนะโว้ยยังไม่ทันได้ไปไหนเลย เออนั่นแหละเฮ้ยเอ้ยปล่อยดิเอาดิโอ้โหจะกั้นแรงขนาดนั้นอ้าวติดเกาะโอ้จริงๆเกาะมันโกงนะมันคือการ damage แบบร้อยเปอร์เซ็นต์สองครั้งสามครั้งตามเกาะเลยใช่ไหมฮะเออแล้วเนี่ยปล่อยเดินมาทั่วแล้วอะวอลลอดซามูไรหายไปครึ่งหลอดเป็นไงอ๋อเกินครึ่งหลอดด้วยซ้ำแรงเอาเรื่องนะ แต่เราว่าเปลี่ยนท่าไหมเหมือนท่านี้มันจะไม่ไหวแล้วว่ะท่าต่อไปคืออะไรอ่ะ Curse Chain คำสาปแห่งโซ่ใช้อัพ สี่พันห้าร้อย เรามีเงินอยู่นะอัพเลย ว้าวเริ่มอลังการมันคืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นเปิดประตูมิติอะไรสักอย่างสีดำๆออกมาโทจิในอนิเมะทำอันนี้ด้วยเหรอฮะเราไม่ค่อยดูจูจูสึไคเซ็นเลยนะทุกคนดูแต่ดูน้อยมากเราก็เลยไปศึกษาประวัติของเจ้าตัวโทจิมาแล้วโอเครู้แล้วว่าเขาเป็นพ่อของเมงูมิถูกไหมแต่เท่าที่เราศึกษามาเมงูมิอ่ะมันมีพลังสายเวท ซึ่งในเรื่องอ่ะพวกมีพลังสายเวทก็พวกพระเอกเลยพวกนั้นแหละนะแต่มันก็มีคนธรรมดาอยู่อย่างเช่นโทจิเนี่ยในเรื่องโทจิคนธรรมดานะเว้ยทุกคนไม่มีพลังสายเวทอะไรกับเขาเอาจริงๆที่เราไปดูมาในอนิเมะฮะโทจิในอนิเมะมันก็อลังการนะ วิ่งไวโคตรๆแล้วก็ยังเป็นคนที่ใช้อาวุธได้หลากหลายอีกด้วย เรียกได้ว่านี่เป็นมนุษย์ธรรมดาจริงๆหรอนั่นคือสิ่งที่เราถามเลยตอนที่เราศึกษาประวัติเขาอะไม่มีตรงไหนที่ดูว่าเป็นมนุษย์เลยเว้ยไม่มีมนุษย์ที่ไหนจะวิ่งไวเท่าพี่แกแน่ๆอะ และอีกอย่างเลยคือเป็นมนุษย์ธรรมดาได้แท้แต่โกโจแม่งเกือบตายห่าเพราะพี่แกนี่แหละโดนแทงคอกระชั่วเขาให้สมัยวัยรุ่นเราก็ได้แต่หวังว่าให้ตัวในเกมโหดเหมือนกันในอนิเมะก็พอแล้วอะเฮ้ยเอาว่ะทุกคนมาได้สิบห้า wave แล้วฮะแต่จะเอาเรื่องพวกนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนท่าถูกไหมล่ะได้เวลาอัปเกรดเขาแล้วท่าเปลี่ยนไปแล้วเป็น Curse Godly Chain ใช้เงินทั้งหมด ห้าพันแปดร้อย เอาซิขอแค่มันเปลี่ยนท่าก็พอแล้วป่ะล่ะ เฮ้ย เหมือนท่าเดิมเลย ย้อมแมวแบบจะจัดแต่คือเขาปล่อยแบบรัวๆฮะมันจะปล่อยแบบติ้ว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 ดูนะ เนี่ยว้าวเหมือนกับท่าแรกเขาประหยัดโซ่ไว้หน่อยหนึ่งแต่ท่านี้ไม่ประหยัดอีกต่อไปแล้วฮะโซ่มีเท่าไหร่ก็ปล่อยให้แม่งหมดไปเลยดูดิ อย่างน้อยก็เป็น แอล อี แล้ววะในตอนนี้เราดูยังไหวอยู่นะแต่ว่าเราจะอัปเกรดท่าเข้าไปขั้นแล้วกันเพื่อดูความอลังการของเขาท่าไม้ตายขั้นต่อไป Earth Dagger เกี่ยวอะไรกันวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันอะแต่วันนี้เขาตั้งมางั้นเราก็ต้องใช้ท่านี้แหละ อัปเกรด เจ็ดพันห้าร้อย จัดไปอลังการงานสร้างสักแค่ไหนกันเชียว เออเออเอออะไรนะ ไอ้ก้อนเกลือนี่คืออะไรเนี่ยทำไมท่าเป็นงั้นน่ะคือไอ้ไอ้ความอลังการก่อนหน้านี้อย่างท่านี้มันไปไหนทำไมมันถึงกลายเป็นท่าที่มันดอกดอยแบบสามัญสำนึกกันนั่นนี่มันไม่ใช่หรือเปล่าไม่ชอบท่านี้อย่างแรงเลยแต่ก็โอเคแหละมันก็แรงอะเนาะ damage มัน หนึ่งหมื่นห้าพัน อะ ซึ่งอันเนี้ยคือท่าทั้งหมดของร่างปกติถูกไหมฮะมันจะมีอีกท่าหนึ่งที่เป็นร่าง Evo ซึ่งก็คือเจ้าท่านี้นั่นเอง Chain Blast ซึ่งเราสามารถอัพเขาได้แล้วท่า Evo เปลี่ยนสักทีเถอะไม่ชอบท่าก้อนเกลือนี่เลย เอาเปลี่ยนไปมองว่ามันจะเท่นะเอาลองการงานสร้างหน่อยแล้วกันท่า Evo ทั้งทีอะไร อะไรน่ะ อู้ว้าวหมุนเหรอนี่เดี๋ยวรถท่า Evo พี่ชายไม่มีความเท่อะไรเลยนะเนี่ยผิดหวังฮะนี่มันท่าอะไรวะเนี่ยท่าสุดท้ายเนี่ยทำไมอ่ะอ๋อหายไม่เท่เลยไม่อลังการเลยสักนิดเดียวแต่ตอนนี้ damage โทจิคือ หนึ่งหมื่นหกพัน เรายังอัพได้อีกครั้งหนึ่งนะน่าจะ max แล้วใช่ปะโอเค ทำไมโทจิถึงทำกับเราอย่างเงี้ย อุตส่าห์หาของมาอีโวให้เองเลยนะรวมไปถึงเอาทุกอย่างให้กินด้วยเพื่อให้ damage แรงๆสักหน่อยอ่ะแล้วก็อีกเช่นเคยนะฮะทุกคนหลังจากนี้เราจะลงแค่โทจิเท่านั้นไม่รู้ว่าจะไปสักกี่ wave ทุกคนลองทายกันมาดูแล้วกันนะเราคิดว่า อาจจะได้พอๆกับครั้งที่แล้วอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบ wave ได้อยู่ก็ถึงถ้ามันจะไม่อลังการโอเคไม่อลังการจริง แต่มันก็แรงนะตัวที่สี่เอาไปเลยสามตัวเท่านั้นเหรอ เอาทำไมอ่ะจริงๆแล้วมันเก่งเหรอเพราะปกติแล้วอ่ะมันจะวางได้สี่ตัวใช่ป่ะ unit อ่ะจริงๆแล้วพี่มีความสามารถอะไรหรือเปล่ามันโกงใช่ไหมแบบกดสวิตช์อะไรได้ไหมมีไหมมีปุ่มซ่อนอยู่ไหมกิ๊กแก๊กกิ๊กแก๊กไม่มีนี่นะแล้วมันดูโกงที่ตรงไหนอ่ะไม่งั้นเขาไม่ให้ตั้งแค่สามตัวหรอกมันต้องโกง เอาจริงเหรอเนี่ยขอโทษที่เคยดูถูกโทจิไว้นะฮะแค่สามตัวมันพาเรามาถึง wave ที่สี่สิบแล้วว่ะนี่ไง wave ที่สี่สิบแล้วว้าวไม่ได้เก่งแค่ในอนิเมะซะแล้วฮะในเกมนี้มันก็เก่งเหมือนกันนะแล้วยังไม่มีท่าทีว่าเราจะแพ้เลยเผลอเราไปได้ถึงหกสิบหรือเปล่าถ้าเกิดไปได้ถึงหกสิบจริงๆมันก็เท่ากับตัวเมงูมิเลยดินั่นก็หมายความว่าไอ้นี่มันเก่งอะดิเอาทำไมพอชมแล้วมันเริ่มเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วอ่ะตอนแรกยังอยู่แค่ประมาณตรงนี้อยู่เลยตอนนี้มันกระโดดเข้ามาตรงนี้แล้วอ่ะเออมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ อย่าบอกนะว่าจะไปไม่ถึงห้าสิบน่ะไม่มั้ง แต่ว่าน่าจะถึงห้าสิบอยู่นะเย้เอ๊ะเก่งจริงเปล่าวะแต่มันก็พาเรามาได้ขนาดนี้ได้แค่สามตัวเท่านั้นเองอ่ะก็ถือว่าเก่งใช้ได้แหละ โอเคเราว่าตัวนี้แม่งเก่งจริงๆนะเนี่ยสามตัวห้าสิบ wave มันเอาอยู่เฉยเลยว่ะมันเกินความคาดหมายของเราไปมากเลยฮะถ้าเกิดแค่สามตัวนี้มันเป็นหกสิบ wave ได้นี่ก็คือปาฏิหาริย์สำหรับเราแล้วนะและทุกคนละฮะนี่เคยทายกันไว้ว่ามันจะไปได้สามสิบ wave สี่สิบ wave หรือห้าสิบ wave มีใครทายตรงนั้นมาหรือเปล่าถ้ามีแล้วก็ทุกคนทายผิดแน่ๆแหละเพราะตอนนี้มันกำลังจะจบ wave ที่ห้าสิบแล้วไอ้ตัวนี้มันคือใครอะทำไมมันเดินได้มาถึงตรงนี้เลยอะเอ้าแต่อย่างน้อยก็จบนะฮะ wave ที่ห้าสิบอันตรายเริ่มคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆเหล่า monster มากมายเริ่มที่จะมาถึงตรงนี้แล้วแม้ว่ามันจะมาแบบสาหัสก็ตามทีแต่มันก็มาถึงแล้ว และที่สำคัญเลยก็คือเราถึง wave ที่ห้าสิบเจ็ดแล้วฮะไม่อยากเชื่อเลยอีกแค่สาม wave เท่านั้นฝั่งฝันของเราก็จะมาถึงแล้วขอร้องแหละผู้พี่อย่าเก่งเกินไปเลยนะโอ้โหโลสาม <laughs> มันมากันเยอะเหลือเกินนะพวกติดโล่เนี่ยไอ้วงอยู่แค่ไหนเนี่ย วงอยู่แค่ประมาณนี้ ถ้าเลยวงนั้นแล้วก็จบเหนะฮะและแล้วเราก็ถึง wave ที่ห้าสิบเก้าเท่ากับ wave ของเมงูมิที่ทำได้ เอาแล้วถ้าได้หกสิบขึ้นมาแล้วก็ปาฏิหาริย์ชัดๆเฮ้ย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  wave ที่ห้าสิบเก้าจะจบแล้วจบแล้วเหรอเอ้า wave ที่หกสิบแล้วไอ้ชะเมฆจะเชื่อเลยและเจ้าพวกนี้มันก็เละถึงจะเดินมาถึงตรงนี้แล้วก็ตามแต่มันก็ยังไปแบบสภาพเละอยู่ดีทีนี้ก็น่าจะรอลุ้นแล้วว่ามันจะเกินหกสิบไปสักกี่ wave กันนะฮะเพราะหลังๆมาพวกมอนมันเริ่มเยอะแล้วนะบางตัวมีทั้งเกาะแบบนี้แล้วก็มีเกาะแบบตัวเลขอีกมันจะมีเกาะอะไรมากมายก็ไม่รู้หนาแล้วหนาอีกหนาแล้วหนาต่อไปอ่ะเส้นทางที่เจ้าเลือกเดินมันคือเส้นทางแห่งความปลอดภัยเมื่อเดินออกมาก็จะไม่โดน damage อย่าทำอย่างนั้นอ่ามันทำแบบนั้นแหละผ่านมาเยอะซะด้วยตัวนี้เหลือแค่หกร้อยเองอะนี่ถ้าโดนสักทีหนึ่งก็เละแล้วอะ แต่ก็นั่นแหละฮะตามกฎระวังไม่ได้แล้วทีนี้ก็ได้แต่รอเขาเดินมาชนเจ้าปราสาทของเราและสินะเนี่ยเอลเชมาเซโอ้ยทำไมตัวนี้มันเท่จังอะ Shadow Sauce Master เลือดมันเพิ่มขึ้นด้วยปะเนี่ยนี่คือความสามารถของบอสเหรอเนี่ย <laughs> เลือดมันขึ้นเรื่อยๆแบบโอเวอร์มากอะเท่ไม่พอเก่งอีกต่างหากนะและเดินไวด้วยตอนแรกมันไม่ใช่ตัวนี้ซะหน่อยอ่ะจบแล้วถ้าทุกคนสนุกกับคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะกดไลค์กดติดตามและเอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับในวันนี้บ๊ายบาย
今でも青が澄んでいる。今でも青は。